ประเด็นคำถามที่เป็นข้อสงสัยเกี่ยวกับวิธีการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เรามาพูดคุยในประเด็นข้อสงสัยที่สอบถามกันค่อนข้างเยอะนะครับ เรามาพูดคุยกันต่ออีก ห้า ประเด็นคำถามในคลิปนี้นะครับ คำถามแรกนะครับก็คือในการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ กรณีบุตรของผู้ลงทะเบียนมีอายุเกิน เจ็ด ปีบริบูรณ์ แล้วก็ยังไม่มีบัตรประจำตัวประชาชน ผู้ลงทะเบียนจะต้องดำเนินการอย่างไร คำตอบก็คือกรณีที่บุตรของผู้ลงทะเบียนมีอายุเกิน เจ็ด ปี และยังไม่มีบัตรประจำตัวประชาชน ผู้ลงทะเบียนสามารถกรอกเลขประจำตัวประชาชนของบุตรตามที่ปรากฏในสูติบัตรได้นะครับ ก็ดูในสูติบัตรนะครับ และต้องจะต้องยื่นเอกสารสำเนาสูติบัตรของบุตรที่หน่วยงานรับลงทะเบียนด้วยนะครับคำถามต่อมากรณีใบสูติบัตรสูญหาย ผู้ลงทะเบียนไม่สามารถกรอกเลขประจำตัวประชาชนของบุตร จะต้องดำเนินการอย่างไรคำตอบก็คือผู้ลงทะเบียนสามารถดำเนินการขอคัดสำเนาสูติบัตรได้ที่ที่ว่าการอำเภอหรือสำนักงานเขตนะครับคำถามต่อมากรณีที่เป็นเกษตรกรและว่างเว้นจากการทำนา กรณีที่เป็นเกษตรกรและว่างเว้นจากการเพาะปลูกเกี่ยวข้าวให้ถือว่ามีอาชีพเกษตรกรไม่ใช่ว่างงานนะครับ ตรงนี้ถ้าเป็นการเลือกอาชีพนะครับ ต่อมาการลงนามในแบบฟอร์มลงทะเบียน จะต้องลงนามในส่วนใดบ้าง หากลงนามไม่ครบถ้วนจะมีผลอย่างไรคำตอบก็คือผู้ลงทะเบียนและสมาชิกในครอบครัวของผู้ลงทะเบียนเนี่ยยื่นแบบฟอร์มที่หน่วยงานรับลงทะเบียนจะต้องลงนามในส่วนที่เจ็ดและส่วนที่แปดให้ครบถ้วน มิฉะนั้นจะถือจะไม่ถือว่ากระทรวงการคลังได้รับข้อมูลการลงทะเบียนของท่านครบแล้ว ดังนี้ ส่วนที่เจ็ด เป็นการรับรองความถูกต้องของผู้ลงทะเบียนนะครับ ในส่วนที่เจ็ดลงนามโดยผู้ลงทะเบียน ส่วนที่แปด การยินยอมให้เปิดเผยและตรวจสอบข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ลงทะเบียนและสมาชิกในครอบครัว ลงนามโดยผู้ลงทะเบียนและสมาชิกในครอบครัวของผู้ลงทะเบียนนะครับ สาม ส่วนที่แปด ความยินยอมให้ตรวจสอบข้อมูลกับบริษัท ข้อมูลเครดิตแห่งชาติจำกัด ลงนามโดยผู้ลงทะเบียนนะครับ ประเด็นคำถามต่อมา กรณีประกาศผลการตรวจสอบข้อมูลทะเบียนราษฎร์แล้ว ไม่ตรงกับข้อมูลในฐานข้อมูลของกรมการปกครอง จะต้องทำอย่างไรคำตอบก็คือกรณีที่ข้อมูลของผู้ลงทะเบียน สมาชิกในครอบครัวผู้ลงทะเบียนไม่ถูกต้อง ตามข้อมูลของกรมการปกครอง หลังจากวันที่ประกาศผล ผู้ลงทะเบียนต้องแก้ไขข้อมูลของตนเนี่ยให้ตรงกับข้อมูลของกรมการปกครอง ที่หน่วยงานรับลงทะเบียนที่ตนได้ลงทะเบียน หรือได้ยื่นแบบฟอร์มลงทะเบียนไว้เท่านั้น และสำหรับผู้ลงทะเบียนที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ที่ไม่มีครอบครัว สามารถไปแจ้งแก้ไขข้อมูลที่หน่วยงานรับลงทะเบียนใดก็ได้นะครับ คำถามต่อมากรณีที่ผู้ลงทะเบียนมีผลการตรวจสอบสถานะ การลงทะเบียนกับกรมการปกครองไม่ผ่าน และดำเนินการแก้ไขข้อมูลที่ ไม่ถูกต้องที่หน่วยงานรับลงทะเบียน หน่วยงานรับลงทะเบียนจะต้องดำเนินการแก้ไขข้อมูล ของผู้ลงทะเบียนและจัดเก็บเอกสารอะไรบ้าง คำตอบก็คือ ผู้ลงทะเบียนที่แก้ไขข้อมูลจะต้องแก้ไขข้อมูลจากแบบฟอร์มเดิมที่เคยยื่นไว้ขณะลงทะเบียน พร้อมทั้งลงลายมือชื่อกำกับข้อมูลที่แก้ไข และหน่วยงานรับลงทะเบียนจะต้องสแกนเอกสารดังกล่าวเข้าระบบอีกครั้งหนึ่ง โดยแยกแบบฟอร์มฉบับที่แก้ไขออกจากแบบฟอร์มขณะลงทะเบียนนะครับ และนี่ก็คือประเด็นคำถามนะครับ เกี่ยวกับข้อสงสัยของการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ที่เกี่ยวกับเรื่องของวิธีการลงทะเบียนนั่นเองนะครับ